ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการแจ้งข่าวดีนะครับทุกคนก็เป็นการแจกตำนานฟรีนะครับทุกคนหรือว่าลุ้นตำนานฟรีส่งท้ายภาคของ สองพันยี่สิบสี่ นะครับทุกคนก็จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้าง มีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับ ทุกคนว่าคลิปนี้นะครับทุกคนเป็นการแจ้งข่าวดีนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นข่าวดีมากๆครับทุกคนก็เป็นการแจกตำนานฟรีส่งท้ายภาคนะครับทุกคนก็คือเป็นการลุ้นตำนานฟรี สิบสาม วัน สิบสาม ครั้งเลยด้วยกันนะครับ ทุกคนมีโรเบโตคาร์ลอสนะครับทุกคนคาฟูนะครับสตอยโควิดครับทุกคนเดนิสันและก็ราฟาเอลฟานเดอร์ฟานะครับทุกคนเป็น Epic Booster ทั้ง ห้า คนนะครับ ก็คล้ายๆกับที่ผมได้ทำการคาดการณ์ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มาเน้นย้ำให้เลยกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำการคาดการณ์ไปนะครับ ว่าอาจจะมีการแจกฟรีแบบนี้นะครับ สรุปมันก็คือมาจริงๆครับทุกคนประมาณนี้นะครับ ก็ตรงตามที่ผมได้คาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับ และสำหรับแพ็คใหม่เพิ่มเติมก็คือเป็น Showtime ของ Summer Transfer นะครับทุกคนมีทางฝั่งของไมเคิลโอริเซ่ทุกคนคาราฟิออรีนะครับผมเลยก็มีเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของ Player of the Week ก็ตามนี้คนตรงตามที่คาดการไว้เยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาแลนด์ก็ตรงนะครับทุกคนคริสเตียนโรมิโรก็ตรงนะครับ มาดูเอเก้ก็เช่นกันครับทุกคน มาร์กอสโยเรนเต้นะครับผมแล้วก็มีมิลินโควิชซาวิชนะครับเฟสครับทุกคนคริชาฟาคัสเคเลียนะครับประมาณนี้ทุกคนรวมไปถึงเอนดริกด้วยนะครับก็ตรงตามที่คาดการไว้เยอะมากๆเลยนะครับ แต่ก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับคนอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำการลงรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดหลังการอัปเดตนะครับ ก่อนทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับอยากได้ตำนานคนไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.